ทุกคน วันนี้พาเข้าป่า ดูนะทุกคนนี่คือป่านะคะทุกคนค่ะ ดูแล คน แต่เราก็ไม่รู้จะเดินไปได้ไหม ไปนะคะ ทุกคน วันนี้พาเข้าป่า ดูนะทุกคนนี่คือป่านะคะทุกคน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ ดูแล ขอ เจอดอกไม้เห็นไหมคะ เจอดอกไม้นะคะ มากนะคะทุกคน สวยมากนะคะแต่ยุงเยอะ นี่นะคะ นะคะทุกคน นี่นะคะไปได้ไหม ทุกคนบ้าน เอายังไงเนาะ ดูนะคะ ว่าแต๋วจะหาเห็ดได้ไหม สวยมากสวยมากไม่เคยขึ้นมานะคะ วันนี้ครั้งแรกนะคะพาขึ้นมานะคะ ไปได้ไหม ทุกคนเอ้า เหงื่ออะไรแล้วทุกคน นะคะเอ้า เหงื่ออะไรแล้วทุกคน นะคะ ทุกคน วันนี้พาเข้าป่า ดูนะทุกคนนี่คือป่านะคะทุกคนค่ะ ดูแล คอยนะคะวันนี้จะมาหาเห็ดนะคะแต่ไม่มีตะกร้านะคะ เราก็จะเอาใบตองห่อเอาเนาะ เนาะค่ะ ทุกคนพาไปนะคะ เอายังไงเนาะ ดูนะคะ ว่าแต๋วจะหาเห็ดได้ไหมคะ ดูแล ขอ เหงื่ออะไรแล้วทุกคน นะคะป่านะคะสวยมาก สวยมากนะคะ แต่ว่า แต่ว่าน้องยุงเยอะมาก เจอดอกไม้เห็นไหมคะ เจอดอกไม้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ แต่เราก็ไม่รู้จะเดินไปได้ไหม ไปนะคะ ค่ะ ดูแล ขอ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ไปต่อนะคะทุกคนไปต่อไปต่อ ใส่แว่นก็เดินไม่ได้นะคะทุกคนเดินไม่ได้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ดูแล คน เอายังไงเนาะ ดูนะคะ ว่าแต๋วจะหาเห็ดได้ไหม เงอะไรแล้วทุกคน นะคะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะพามาหาเห็ดนะคะ นะคะ แต่ว่าสวยมาก ดูนะคะ ดูบริเวณ ไปได้ไหม ทุกคน ดูนะคะ ดูบริเวณมากนะคะทุกคน สวยมากนะคะแต่ยุงเยอะ นี่นะคะ นะคะทุกคน นี่นะคะ อุ้ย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  กินเลือดเรา แค่นี้ก็หอบแล้วค่ะ ดูนะคะ ดูบริเวณ ไปได้ไหม ทุกคน นี่นะคะวันนี้จะมาหาเห็ดนะคะแต่ไม่มีตะกร้านะคะ เราก็จะเอาใบตองห่อเอาเนาะ เนาะค่ะ ทุกคน ไปต่อนะคะทุกคนไปต่อไปต่อ ใส่แว่นก็เดินไม่ได้นะคะทุกคนเดินไม่ได้นะคะ อุ้ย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  กินเลือดเรา แค่นี้ก็หอบแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะพามาหาเห็ดนะคะ นะคะ แต่ว่าสวยมาก เห็นไหม สวยไหมทุกคน แค่คานขึ้นมานี่ก็เหนื่อยแล้วนะคะ ดูนะคะ ดูบริเวณมากนะคะทุกคน สวยมากนะคะแต่ยุงเยอะ นี่นะคะ นะคะทุกคน นี่นะคะ ไปต่อนะคะทุกคนไปต่อไปต่อ ใส่แว่นก็เดินไม่ได้นะคะทุกคนเดินไม่ได้นะคะ สวยมากสวยมากไม่เคยขึ้นมานะคะ วันนี้ครั้งแรกนะคะพาขึ้นมานะคะนี่นะคะวันนี้จะมาหาเห็ดนะคะแต่ไม่มีตะกร้านะคะ เราก็จะเอาใบตองห่อเอาเนาะ เนาะค่ะ ทุกคน เห็นไหม สวยไหมทุกคน แค่คานขึ้นมานี่ก็เหนื่อยแล้วนะคะ ทุกคน วันนี้พาเข้าป่า ดูนะทุกคนนี่คือป่านะคะทุกคนพาไปนะคะ แต่เราก็ไม่รู้จะเดินไปได้ไหม ไปนะคะ พา ดูแล ไปต่อนะคะทุกคนไปต่อไปต่อ ใส่แว่นก็เดินไม่ได้นะคะทุกคนเดินไม่ได้นะคะ เอ้า เหงื่ออะไรแล้วทุกคน นะคะมากนะคะทุกคน สวยมากนะคะแต่ยุงเยอะ นี่นะคะ นะคะทุกคน นี่นะคะ อุ้ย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  กินเลือดเรา แค่นี้ก็หอบแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะพามาหาเห็ดนะคะ นะคะ แต่ว่าสวยมาก ทุกคน วันนี้พาเข้าป่า ดูนะทุกคนนี่คือป่านะคะทุกคนพาไปนะคะ ไปต่อนะคะทุกคนไปต่อไปต่อ ใส่แว่นก็เดินไม่ได้นะคะทุกคนเดินไม่ได้นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะพามาหาเห็ดนะคะ นะคะ แต่ว่าสวยมาก เงอะไรแล้วทุกคน นะคะป่านะคะสวยมาก สวยมากนะคะ แต่ว่า แต่ว่าน้องยุงเยอะมาก แต่เราก็ไม่รู้จะเดินไปได้ไหม ไปนะคะ